ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะได้ขึ้นมาหัวเมืองบางกอกนะคะเพื่อทำการนะคะเล่นละครเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิด
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์โทษด้วยนะคะหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเยนะคะขอให้ปังรสเชิด
ภาพยนตร์
ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะต้องปังเป็น number one นะคะ number one นะน้องนะต้อง number one ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางกี่วันครับกว่าจะมาแบบเมืองหัว
หัวลำโพงเนี่ยใช่ไหมกว่าจะถึงกรุงเทพใช่ไหมคะใช้เวลา 21 ชั่วโมงค่ะนั่งรถจากสถานีวัดช้างให้สู่สถานีบางกอก 21 ชั่วโมงค่ะ
โดยมีเจ้าทิพย์ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ใช่โดยมีเจ้านางอนันทิพย์ติดตามมาด้วยค่ะ
ประสบการณ์บนรถไฟเป็นไงบ้างคะแม่
การนั่งรถไฟมาถามว่านะคะชีวิตจริงของแม่หญิงลีแล้วก็น้องเขานะคะเราต้องการความเรียบง่ายแล้วก็ต้องการโดยสารมากับรถไฟเพราะฉะนั้นนะคะ พอเรามาถึงที่นี่เราก็โอ๊ยโอเคมากค่ะแล้วก็แรงใจแรงเชียร์อย่างล้นหลามนะคะที่ไปต้อนรับที่สถานีหัวลำโพงแม่หญิงลีมีความปลื้มใจมากขอบคุณค่ะ
อย่างพี่ทิพย์เองตื่นเต้นไหมคะก่อนที่มาพร้อมกับแม่หญิงลี
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
อืม
แต่ก็เตรียมการมาอย่างดีนะคิดว่านะ
คิดไหมคะว่าจะมีคนมาต้อนรับเยอะขนาด
เออนาทีนั้นนาทีนั้น
ไม่คิดเลยก็ทีแรกคิดว่าน่าจะประมาณ 20-30 อะค่ะเพราะว่ามี FC ทักมาทางช่องทางเพจแล้วก็เฟซส่วนตัวว่าจะมารับที่หัวลำโพงแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะมากๆเลย
ทำให้เราสองคนตั้งตัวไม่ทันเลยไหมครับวัน
ค่ะ ใช่
ใช่ตั้ง
นั้น
ค่ะ
ตัวแบบไม่ทันแล้วก็นะคะเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากระแสของเราจะติดเทรนอันดับหนึ่งแล้วก็มีคนรักคนชอบเราขนาดนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแม่หญิงลีแล้วก็น้องทิพย์นะคะจากนะคะเมืองทิพย์ของเรานะคะมาแสดงหนังครั้งนี้ก็ขอให้ปังปุริเยค่ะ
ถ้าย้อนเวลาไปได้บนรถไฟอยากจะม้วนผมให้สวยๆเป๊ะปังก่อนลงไหมคะแม่
ถ้าว่าทำได้แบบนั้นแม่หญิงลีต้องการแต่งหน้าแบบฉ่ำๆจะได้ลงมารับ FC แบบสวยๆค่ะ
แม่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เสด็จกรุงเทพหรือเปล่า
อยากใช้คำว่านั้นเลยนะขอ นะคะขอว่า
แกง
ให้เดินทางมาก็แล้วกันนะเป็นครั้งแรกค่ะ นะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่ว่า มาถึงหัวเมืองบางกอกเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแม่หญิงลีในชีวิตนี้ไม่เคยเดินพารากอนไม่เคยไปรู้จักสถานที่ใดๆเลยนอกจากสนามหลวงเพราะฉะนั้น ชีวิตนี้ผู้มีความภาคภูมิใจมากแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดไหนครับแม่
ใช่ก็คือจากที่สถานที่ที่เราไม่เคยรู้จักจากสถานที่ที่ว่าเราไม่เคยมากลับได้มาแล้วก็ได้เจอผู้คนที่ไม่เคยหุ้มล้อมตัวเราไม่เคยให้ความรักความเมตตาเราขนาดนี้เราก็ได้มาเจอจริงๆค่ะกับความรักที่เขามอบให้เขาทั้งมีแกงมาให้เสื้อผ้ามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นเรื่องจริงแล้วก็เราต้องพูดแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับของทุกชิ้นที่ว่า FC มีน้ำใจนะคะส่งต่อมาให้แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าพร้อมน้องทิพย์ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่หญิง
บางก่อนบางก่อน
อะไรนะ
ลีชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะไหม
พลิกไปขนาดไหน
ถามว่าเปลี่ยนไปแต่เมื่อก่อนไหมมันก็เปลี่ยนแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ว่านะคะเพราะว่าแม่หญิงลีต้องรับภาระก็คือทางบ้านอีกก็คือนะคะทางบ้านของแม่หญิงลี ห้องน้ำห้องครัวก็ยังไม่มีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่พศน่ะมีกำลังทรัพย์ให้เมื่อกี้แม่หญิงลีกราบขอบพระคุณด้วยอย่างสูงนะคะที่ว่าได้กลับไปรักษาแม่ทั้ง3โรคที่มารุมเร้า เพราะว่าแม่หญิงลีเหลือร่มโพร่มเดียวแล้วนะคะร่มโพแก้วอ่ะเหลือร่มโพต้นนี้ต้นเดียวแล้วร่มโพทองได้ไปแล้วนะคะเป็นเวลา3 ปีแล้วเหลือร่มโพแก้วเพราะฉะนั้นอาหารอะไรก็ได้ที่ว่าได้ตังมารักษาแม่จุนเจือครอบครัวแม่หญิงลีทำหมดแล้วก็วันนี้ก็มาถึงแม่หญิงลีขอบคุณมากขอบคุณสื่อทุกๆคนนะคะที่ช่วยนำเสนอข่าวไปในทางที่ว่าโอเคแล้วก็มีกระแสติดตามแม่หญิงลีขอบคุณมากค่ะทุกๆช่องเลยนะคะ
เลิศ
อาจารย์คิดว่าตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเริ่มต้นมากับเขาจนถึงวันนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นความยังไงบ้างฮะ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากตอนนี้ก็มีแฟนคลับอะค่ะเข้ามาแบบขอถ่ายรูปหรือว่ามาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามเยอะมากก็รู้สึก แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับแม่มากๆที่มีแฟนคลับเข้ามารักแม่เยอะมากค่ะ
โอเค
อืม
ค่ะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะ
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
งานติดต่อมาเยอะไหมแม่ตอนนี้
แล้ว
เยอะ
ก็นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะแม่หญิงลีจะไม่มีวันลืมเลยนะคะแม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้เฟซก็เล่นไม่เป็นโซเชียลก็เข้าไม่ถึงแต่เพราะคนนี้นะคะที่เป็นแรงผลักดันให้แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ
โอ้ย
แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญคิดการใดสมความปรารถนานะน้องนะแล้วก็ขอให้เจริญเจริญค่ะลูก
แม่นะสาธุไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
ได้ยินน้องจริง โอ้ย
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอเคนัมเบอร์วัน
พี่ทิพย์มีอะไรอยากจะบอกพี่หญิงลีไหมตั้งแต่ เริ่มมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะพี่
ก็อยากจะบอกว่ารู้สึก อืม อะไรที่แบบว่าเคยทำแบบเคยแกล้งเคยอะไรกันมาแบบแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริงคือโกรธเลยนะโกรธจนแบบบล็อกเฟซบล็อกเบอร์โทรศัพท์ใช่บ่อยมากแต่ก็ยังกลับมาแบบทำผมด้วยกันแล้วก็พากันมาถึงวันนี้ก็ ขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกล้งไปแรงๆอะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็ให้อภัยแล้วก็เราก็เป็นแรงผลักดันให้แม่กับน้องทิพย์นะคะให้สู้ต่อไปเพื่อฝันที่อยู่ข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่นะลูกเยอะอยู่นะ เยอะอยู่
แม่อย่างเรื่องนี้หลายคนก็แบบโฟกัสค่าตัวค่อนข้างแบบพอสมควรเลยว่าเออพี่พอให้แบบค่อนข้างจะแบบ เยอะ
ในการนี้แม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามีผู้จัดการนะคะต้องคุยกับผู้จัดการเพราะว่าแม่นะคะ ก็คือมีงานอะไรเข้ามากันแล้วแต่ก็คือติดต่อทางผู้จัดการแล้วก็เขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ
มันตอนนี้งานอวยพรต่างๆคือยกเลิกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่ามันไม่ทันเนาะ
เพราะว่าหนึ่งนะคะเราไม่ให้โดนสาปก็คือถ้าสิ่งไหนที่เราทำไม่ทันหรือเราไม่ทำให้เขาไม่ได้เราก็ไม่รับค่ะเรารับเฉพาะสิ่งที่ว่าเราทำได้แล้วก็เรามีเวลาให้กับเขานั่นคือรับแต่ถ้าว่ามีงานมาแบบเยอะๆแล้วก็คลิปอวยพรเขาต้องการเหมือนถ้าว่าน้องก็ส่งมาคืนนี้พรุ่งนี้เราต้องทำให้แล้วถ้ามันไม่ทันถ่ายหนังบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องงดรับไปก่อนนะลูกนะขอโทษน้องเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ด้วยแต่ว่านะคะแม่หญิงลีจะทำตัวน่ารักติดดินเหมือนกับที่ทำคอนเทนต์ไว้กับลูกๆเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องภาพยนตร์ของพี่พศก่อนเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ดูแลแม่ด้วยใช่
ว่า
ก็คือ
ไหมคะ
ใช่
โฟกัสก็คือว่ามุ่งแต่แบบ
คือ
มุ่งแบบโฟกัสอย่างเงี้ย
เวลาพักอะไรอย่างเงี้ยแม่มีไหมเวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาไปแบบพักผ่อน
อะไรนะคะ
ช่วงนี้แบบพักผ่อนน้อยไหมคะหรือยังไงมีเวลา
ก็คือนะคะแม่หญิงลีมีความแกร่งมาก็คือพักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งหมายก็พอแล้วอย่าลืมนะคะชีวิตคนเราโอกาสไม่ได้มาง่ายๆนะลูกนะเพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสเขาหยิบยื่นมาให้แล้วถึงจะเหนื่อยจะล้ายังไงเราต้องทำให้มันดีที่สุดและให้มันปังที่สุด
ง่ายใช่
number one ค่ะ
มาอยู่กรุงเทพคราวนี้จะอยู่นานแค่ไหนครับ
น่าจะเป็นเดือนแล้ว
น่าจะเป็นเดือนนะเพราะว่าเราถ่ายหนังเนี่ยมันก็หลายคิวหลายนั้นอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าแม่หญิงลีลืมไม่ได้นะคะก็คือต้องกลับไปพาคุณแม่ที่ยังอยู่ที่บ้านเนี่ยที่ไม่สบายเนี่ยต้องไปจัดการเพราะว่าคิวคุณหมอเขาก็มาแล้วเดี๋ยวถ้าว่านะคะมีงานเคลียร์งานคิวถ่ายหนังอะไรเสร็จแม่ต้องบินกลับเพื่อไปรักษาแม่ทำตามที่ พี่พศให้ไว้ก็คือนะคะ FC ที่เขาดีๆแล้วก็พี่พศที่ว่าเขามีแรงใจแรงเชียร์ที่ว่าจะให้แม่หญิงลีนะคะรักษาแม่ต่อไปก็คือให้แม่ได้อยู่กับแม่หญิงลีไปนานๆนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์แม่หญิงลีจะไปใช้ในการรักษาของคุณแม่แล้วก็นะคะขอให้พี่พศมีงานแล้วก็มีหนังออกมา มีเรตติ้งปังปังปุริเยตลอดไปค่ะ
ตอนนี้ไม่อยู่กรุงเทพอ่ะที่บ้านใครดูแลแม่
พี่หญิงลี
เออกำลัง
พี่ลี
ตอนนี้ก็
ก็อยู่กับน้อง
ยังวางใจใครไม่ได้ถึงอยู่กับคนอื่น แต่ว่าเขาไม่ได้มาแบบถึงมีน้องนะมีน้อง แต่ว่าเขาก็มีครอบครัวเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจอะค่ะเขาไม่ค่อยจะสนใจในชีวิตครอบครัวสักเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นที่เป็นเสาหลักเลยที่แม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็คือตัวแม่หญิงลีเองจะต้องดิ้นรนพาแม่เพราะกี่ครั้งกี่คราแล้วเขาก็ แบบพี่น้องเนาะเขาก็มีครอบครัวไป เราก็ไม่ว่าเขานะ เพราะว่าครอบครัวเขาก็แยกออกไปจากครอบครัวเราแล้ว แต่ว่าความเป็นแม่ลูกกันเนี่ย แม่หญิงลีอ่ะต้องพารักษาอยู่ตลอดเวลาเสียค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้ง ก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 นะลูกนะ เพราะว่าค่ายาของ
พี่พอพูดอย่างนี้กลัวไหมเดี๋ยวจะเกิดเป็นดราม่าในครอบครัวว่าเออคนอื่นไม่ดูแล
อ่าอ่า เออ
ไม่ดราม่าค่ะ
แม่
เพราะว่านะคะ เพราะว่าในคนในครอบครัวแม่หญิงลีก็บอกมาตลอดว่าในช่วงนี้ให้ย้อนกลับไปช่วยดูท่านหน่อย เพราะว่าเรามาทำงาน แล้วน้องก็เข้าใจแล้วก็โทรมาถามอยู่ว่า ทำงานเป็นไงบ้างแม่หญิงก็โทรกลับไปว่าน้องเป็นไงบ้างดูแม่เขาก็บอกว่าโอเคดี เพราะฉะนั้นเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ แล้วก็ไม่มีดราม่าในครอบครัวแน่นอนค่ะแม่หญิงลีสัญญานะคะ
พี่หญิงลีที่บอกว่าพี่หญิงลีจะไปทำฟันนี่คือจะทำจริงเหรอหรือว่าไงฮะ
เออยังไง
ก็เดี๋ยวเราคิว
ถ้าว่ามีคนหมอแล้วก็มีคิวมาแม่หญิงลีทำค่ะ เพราะว่าฟันแม่หญิงลีนะคะเป็นคนบ้านๆมันก็กินหมากกินอะไรตามปกติเนาะบอกกันตรงๆก็คือมันจะมีคราบหินปูนหรือว่าคราบนั้นน่ะคราบฟันน่ะคราบหมากคราบฟันน่ะมันก็ปกติธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักษาความสะอาดนะรักษาความสะอาดแต่มันเกาะไปนานแล้ว
ก็มีมาแล้ว
อ่าฮะไม่แต่นี่คือเราจะไปรักษาจริงจังใช่ไหมเขาติดต่อมายังมีโรง
ไม่กลัวไหมอ่ะ
คืออันนี้โรงพยาบาลติดต่อมาแล้วใช่ไหมแม่
พยาบาลติดต่อมายัง
ค่ะค่ะค่ะ
กลัวไหมอ่ะถ้าไปรักษาจริงๆแล้วภาพจำของเราอะคือตรงฟัน
เออ
แล้วพอทำรักษาแล้วมันไม่มีภาพจำนั้นแล้วอ่ะ
เออ
แม่บอกไปแล้วนะคะ แม่บอก FC ทุกคนหรือว่าเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แล้วก็คนติดตามแม่ไปแล้วว่า สิ่งไหนที่คุณบูลลี่ฉันมา ฉันต้องการที่ว่าถ้าว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันโอเคดีขึ้น ฉันก็พร้อมที่ปรับปรุงแต่ว่านะคะ การที่ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือยังคงเดิมค่ะ
อ๋อ
แม่หญิงลีคะ เตรียมพร้อมกับการใช้ชีวิตในฐานะคนบันเทิงยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมกับ
เป็นดารา
เป็นดารา
อันนี้เป็นดารา
แล้วเป็นดาราแล้ว
เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
เออเป็นนัก
แสดงแล้ว
เตรียมพร้อมยังไงแม่หญิงลีก็พร้อมมาตลอดก็คือถ้าก็เปิดโอกาสให้เราก็ทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
แสดง
นะคะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้เป็นนักแสดงเรียกตัวเองเป็นนักแสดงเต็มตัว
ถ้าว่าเป็นนักแสดงแม่หญิงลีก็จะแสดงให้ถึงบทบาทแล้วก็ถึงบทที่เขาให้มาก็โอเคแล้วค่ะนะคะ
เออ
แต่เราไม่ต้องเรียน acting ใช่ไหมหรือว่าเราฝึกมาอย่างนั้นแล้ว
โอ้ยถ้าเขาจะให้ฝึกก็แม่หญิงลีก็พร้อมค่ะเพราะเราเป็น นะคะเราไม่เคยแสดงหนังมาก่อนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีการซ้อมการอะไรมาบ้างค่ะ
แต่หนังพี่พจน์นี่100 ล้านหลายเรื่องแล้วนะคะแม่หญิงลีครั้งนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้พี่พจน์เป็นร้อยทะลุ100
อะไรนะ
ล้านหลายร้อยล้านไหมคะ
พันล้าน
โอ้ยให้เป็นหมื่นล้านพันไม่เป็นหมื่นล้านแสนล้านไปเลยค่ะ
แม่อยากเจอดาราคนไหนไหมคะ
อยากเจอดารา
อ๋ออยากเจอดาราคนไหนก็นะคะอยากเจอแม่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อค่ะ
แล้วก็
สงสารพี่อ้ำเลยค่ะ
นะคะ แม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่ารานีค่ะอยากเจอมากที่สุดเลย
แต่ล่าสุดเห็นแบบว่าพี่อ้ำพัชราภาก็มาเม้นสติกเกอร์ใต้คลิปแม่หญิงลีด้วย
ใช่แล้วก็น้องเบลล่ารานีก็ได้คอกันทางผู้จัดการของเขาโอเค
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอตัวจริงอยากพูดอะไรถึงพี่อ้ำพัชราภาไหมคะ
นะคะในนามของแม่หญิงลีนะคะน้องอ้ำถ้าน้องอ้ำฟังอยู่นะคะถ้าว่าสื่อต่างๆนะคะเสนอข่าวของแม่หญิงลีไปผ่านสายตาหรือว่าผ่านหูน้องอ้ำก็ขอบอกน้องอ้ำได้เลยว่าแม่หญิงลีคนนี้นะคะชอบน้องอ้ำแล้วก็ติดตามน้องอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ number one ในหัวใจเลยค่ะโอเคค่ะ
แต่หลายคนสงสัยนะแม่หญิงลีว่าชอบแม่อ้ำแต่ทำไมมา cover ยุ้ยจิดานันท์
โอ้ เพราะตัวละครเพลิงพระนางอ่ะแม่อ้ำอ่ะแสดงเป็นเจ้าเทพเพราะฉะนั้นเขาร้ายแต่ตัวแม่หญิงลีจริงๆอ่ะชอบทำบุญเหมือนกับเจ้านางสุมาเทวี
พี่ทิพย์ทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ
มีการแบกบาปใส่ฉันแล้ว
ตัวพี่ทิพย์บ้างอ่ะแบบชอบ
โอ้เพราะฉะนั้นต้องจับเจ้านางอนันทิพย์ลงหวายแล้วแหละ
เจ้าทิพย์ชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ชอบเหมือนกันเลยแม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่าชอบเหมือนกันเลยจริง
แต่ครั้งนี้เราพบเป็นแม่อ้ำนะเป็นเจ้าทีมอย่างเงี้ย
ๆคือก็ชอบแม่อ้ำมากที่สุดเลยก็แต่คือก็ชอบเหมือนเหมือนกันนะแต่ก็ค่ะ
เออ ใช่ แล้วเราก็มาแสดงกันได้ก็เพราะว่าความชอบของเรามันเหมือน่กันไง
ใช ใช่ค่ะ
แม่อย่างล่าสุดชื่อเสียงเราดังไปถึงต่างประเทศไปออสเตรเลียแล้วรู้สึกยังไง
ก็นะคะ ชื่อเสียงของเราทั้งสองคนดังออกไปจนถึงเมืองนอกเมืองนาแล้วแม่หญิงลีก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากที่ว่าทำให้เราได้มีวันนี้แล้วก็ความดังความเด่นของเราเราก็ไม่ลืมตัวค่ะจะเป็นแม่หญิงลีแล้วก็เป็นคนแบบนี้ตลอดไปค่ะเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ